เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
มันไม่ถึงมันเหี้ยนะ
เอาดิตีดิตีดิ
สวย
จ๊อบ
พักนอนอะไรกูยิงมันล้มเมื่อกี้
เออ
เฮ้ยปล่อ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 ยมันไปปล่อย ให้มันตีกันไปเรื่อยๆก่อนให้มันตัดกันไปเรื่อยๆก่อน
ขอไอพีเซิร์ฟหน่อย
เฮ้ยมันจะเอามันจะเอามันจะเอาเหรอใจเย็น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 เอาไอ้เหี้ยนี่ดิชุดดำอ่ะชุดดำอ่ะชุดดำอ่ะล้มล้มล้มเอาดิเอาดิ
ใส่ไม่ได้
เฮ้ยระวังโดนกันเองไอ้เหี้ย
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นก่อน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 
สวยพี่สวย
มาอีกสองมาอีกสองมาอีกสอง
เรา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 อยู่นี่ก่อนปล่อยมันปล่อยมันยิงยิงยิง
เออ ปล่อยมัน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 
ไปรอเรามาเรามา
ปืนปืนนำให้ปืนนำให้ปืนให้ปืนยืนนำหน้า
ปืนมันคูลดาวน์โคตรนานเลยน้องเอาดิเอาดิเอาดิไอแดงไอแดง
พี่ชายอย่าพึ่ง
ไอแดงไอแดง
พี่ชายอย่าพึ่งผมขอก่อนได้ไหม
เออเอทำหวาน
ขอก่อนได้ไหมพี่
เฮ้ย
อย่าผมผมไม่ตีพี่นะพี่ผม
พี่มัน
อันนี้ก็ขี้ขวาค้างก็เป็กบาร์ใช่ปะไม่ติดอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยอย่าตามอย่าตามมารวมก่อนมารวมก่อนอย่าตามมัน
อ๋อรวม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 พี่ยิงพี่ยิง
มันจะเอากูอ่ะมันจะเอากูอ่ะ
ยิงมันมัน
ไอ้เหี้ยกูโดนคาตานะกูเจ็บ
ให้ปืนยิงก่อนดิเดี๋ยวมันโดนกันเองอะ
ล้มล้มเอาดิเอาดิกูสับเอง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 ถอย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 
เอาสัตว์เอาสัตว์ใครอะพี่แบงค์เหรอ
ตายตาย
สวยพี่
ตายปะวะ
ตายตายตาย
ตัวนี้ไม่ตัวนี้ไม่ขวามือขวามือนี่ปั๊มยาโคตรนานเจอโคตรหน่วง
แม่ผมอีโมไม่ติดกับเมื่อกี้
พี่พี่พี่แบงค์ข้างหลัง
เอาตัวไหนมึงจะเอาตัวไหนเนี่ยเอาเอาไอ้เหลือง
เอาเอาดาบก่อนเอาดาบก่อนเอาดาบก่อน ดาบแดง
ล้มล้มล้มเฮ้ยระวังระวังอย่ายืนนิ่ง
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว ตัวนี้ด้วยไอ้คาราที่คาราเนี่ย
เอาอยู่ปืนกูดาวอยู่ปืนกูดาวอยู่ปืนกูดาวอยู่
ตัวเดียวแล้ว
ควายมึงไปหาอีกโง่
เอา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 มัน เอาให้ตายนะอีโมให้ตายนะ
สวย
ทุกมุม
ต้อง
กูมีทิกนะไหมอีโมได้ทุกมุม
ไม่มึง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 ต้องกดหน้าจอลงด้วยตอนมันนอนอ่ะ
อ๋อโอเค
คลิกขวาให้มันขึ้น
พวกกูที่ว่า F for real อย่ามา talk shit the real fuck enemy you feel และเดี๋ยวมึงจะโดนกู kill พวกมึงยังกระจอกมึง easy ให้กูได้ดี you wanna be me พวกกู heavy มึงอย่าง baby.